การผลิตเหล็กในปริมาณมากๆเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งของยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม แต่กลับพบว่าการผลิตเหล็กแบบนี้มีการค้นพบมากกว่า สามร้อย ปีก่อนคริสตกาลมาแล้ว ถูกค้นพบที่อินเดียกับศรีลังกา เคล็ดลับการทำอยู่ที่การผสมวัสดุสองอย่างเข้าด้วยกันด้วยปริมาณที่พอเหมาะพอเจาะ เหล็กกับคาร์บอน ถ้าใส่เหล็กมากไปจะทำให้โลหะอ่อน ถ้าใส่คาร์บอนมากไป
ชิ้นนี้มันเปราะ
คุณจะได้วัสดุที่แข็งก็จริง แต่จะเปราะมาก ซึ่งเรียกว่าเหล็กหล่อ
ความเปราะนั้นไม่ใช่คุณสมบัติที่คุณต้องการในวัสดุเพื่อวิศวกรรม
เหล็กหล่อนี้เป็นโลหะที่ดี แต่ไม่มีคาร์บอนมากไป และของสิ่งนี้ก็จะแตกหักเหมือนกับดินเผายังไงอย่างนั้นเลย
การทำให้เหล็กสร้างพันธะกับคาร์บอนด้วยปริมาณที่พอดิบพอดี เป็นสิ่งที่ท้าทายในวงการวิทยาศาสตร์บนโลกของเรา หรือมากกว่า สองพัน ปีแล้ว ใครก็ตามที่คิดออกจะเป็นผู้ชนะในสนามรบเลยก็ว่าได้
เมื่อพวกเขาค้นพบวิธีทำเหล็ก อาวุธใหม่เหล่านี้ก็จะครองโลก มากกว่าพันปีที่เหล็กเป็นวัสดุที่ถูกเลือก
น่าประหลาดใจ แม้ว่าจะพบว่าการทำเหล็กต้องใช้อุณหภูมิมากกว่า สองพัน องศาฟาเรนไฮต์ แต่ทุกวันนี้เหล็กมีอยู่ทั่วไป แล้วมันเป็นวัสดุขับเคลื่อนใน
เหล็กนี้ถูกเก็บไว้เป็นความลับสุดยอด
แต่มันมีน้อยมากและคุณค่าขีดความสามารถของโลหะชนิดนี้ถูกสอนให้เฉพาะนักรบเท่านั้น
ตามประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยเหล็กถูกใช้ทำอาวุธทำดาบ
สังคมปัจจุบันได้อย่างไร คำตอบ เฮนรี่ แบสซิเมอร์ แบสซิเมอร์เป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษ ในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด เขาค้นพบ วิธีทำเหล็กกล้า ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เขาทำโดยใช้ เปลวออกซิเจนพ่นเข้าไปในเตาชนิดพิเศษ เพื่อลดปริมาณคาร์บอนในโลหะ
วิธีการของเบสซิเมอร์นี่ทำให้การผลิตเหล็กมีประสิทธิภาพมากกว่าในอดีตอย่างสูงเลยทีเดียว
ถ้าคุณต้องการจะทำเหล็กคุณภาพดี คุณแค่พ่นออกซิเจนเข้าไปในน้ำเหล็ก และนี่ทำให้เกิดการสันดาปของคาร์บอนในเนื้อเหล็ก
ที่อุณหภูมิมากกว่า สองพัน องศา ออกซิเจนก็จะเผาไหม้คาร์บอนออกไปอย่างสิ้นเชิง ทุกๆวันนี้แร่เหล็กมากกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ตัน ถูกเทลงไปในเตาถลุงที่โรงงาน Arcelor Mittal ที่คลีฟแลนด์ โอไฮโอ ทุกๆปีโรงงานซึ่งใหญ่กว่า หนึ่งพัน เอเคอร์สามารถผลิตเหล็กดิบพอที่จะสร้างทางรถไฟได้รอบโลกเลย
โรงงานนี้ถือว่าเป็นที่ที่มีประสิทธิภาพมากกว่าที่ใดในโลก
เตาร้อนๆจะถูกใช้อยู่ตลอดเวลา
โรงถลุงแบบนี้ใช้ความร้อนสูงและเครื่องจักรขนาดใหญ่เพื่อเผาสิ่งเจือปนออกไปจากแร่เหล็ก เมื่อผสมกับคาร์บอนก็ทำให้โลหะแข็งแรงขึ้นและบิดงอได้ง่ายขึ้น รวมทั้งหนาแน่นน้อยกว่าเหล็ก การแปลงแร่เหล็กเกรดต่ำให้เป็นโลหะที่ถูกใช้มากที่สุดในโลกเริ่มที่เตาสูง สองร้อย ฟุตตัวนี้ ตรงนี้เป็นที่ที่แร่เหล็กถูกเผาด้วยเชื้อเพลิงที่เราเรียกว่าโคก
โคกเป็นผลลัพธ์ของการเผาสิ่งปะปนกับสารอื่นด้วยถ่านหิน และก็ไม่ต้องการให้ผสมอยู่กับเหล็กเปลวไฟที่ได้นี่ก็จะเป็นไฟที่สะอาดร้อน และคุณก็จะเอามาหลอมโลหะได้
มันเรียกว่า brass furnace เพราะว่าแร่กับถ่านโคกไหลลงมาด้านล่างแล้วก็มาเจอกับความร้อนที่ หนึ่งพันหกร้อย องศาของอากาศร้อนด้วยความเร็ว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ลูกบาศก์ฟุตต่อนาที
ลมเข้ามาตรงที่เราเรียกว่าตอนกลางของเตาผ่านหัวพ่นที่เราเรียกว่า tuyeres เรามี สิบแปด หัวพ่นขึ้นอยู่กับขนาดของเตา อากาศถูกเป่าผ่านของแข็งซึ่งเรียงรายอยู่ที่ด้านบน
ลมร้อนมากๆทำให้ถ่านโคกติดไฟเหมือนกับก้อนถ่านบนเตาย่างและทำให้อุณหภูมิภายในสูงถึง สี่พัน องศาฟาเรนไฮต์ความร้อนขนาดนี้ทำให้ออกซิเจนหลุดออกไปเหลือแต่เหล็กร้อนเหลวแต่มันก็มีอะไรที่น่าสนใจอยู่เช่นเดียวกัน ขณะที่ความร้อนจากโคกเผาให้ออกซิเจนออกไปคาร์บอนในโคกก็ทำให้พันธะเกิดขึ้นกับเหล็ก
คุณมีเปลวไฟร้อนเข้าไปและคุณก็มีแร่หย่อนลงมาที่หัวเตา และมันกำลังหลอมเหลว และขณะที่มันหลอมมันก็ไหลลงด้านล่าง
ภายใต้ความร้อนสูงทุกอย่างหลอมละลายสิ่งเจือปนเช่นซิลิก้ากับซัลเฟอร์ลอยขึ้นสู่ด้านบน และเหล็กที่หนักกว่าก็จมลงสู่ด้านล่างซึ่งเป็นที่ที่มันถูกถ่ายลงยังด้านล่างนั่นเอง
เตาเปลี่ยนแร่ให้กลายเป็นของเหลวและมันก็ออกมาทางช่องเล็กๆ
ทุกๆ สี่สิบห้า นาทีเหล็กเหลวมากกว่า ห้าร้อย ตันที่มีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าเหล็กหมูจะไหลผ่านช่องปล่อยที่เรียกว่าเหล็กหมูก็เพราะว่าตอนเริ่มแรกเหล็กแบบนี้จะถูกหล่อให้เป็นรูปหมูน้อยดูดนมแม่แต่แม้ว่าเหล็กจะถูกแยกพันธะจากออกซิเจนเหล็กเหลวที่ได้ไหลออกจากเตาก็มีปัญหาอีกอย่างหนึ่งมีคาร์บอนมากเกินไปมากกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ ทำให้โลหะมีความเปราะสูง ถ้าจะทำเหล็กอย่างดีจะต้องทำให้ตัวเลขนี้น้อยกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ให้ได้
มันเป็นขบวนการขั้นตอนเดียว
เราต้องการความแข็งระดับหนึ่งเราจำเป็นต้องใช้คาร์บอนระดับหนึ่งเท่านั้น
ถ้าต้องการสัดส่วนที่ตรงตามความต้องการเหล็กหมูจะต้องผ่านกระบวนการในเตาออกซิเจน ในเตานี้มีเหล็กที่หลอมเหลวอยู่แล้วที่ สองพัน องศาถูกเผาด้วยหัวพ่นออกซิเจน เหล็กเหลวจุดประกายไฟให้กับออกซิเจน เพียงคราวนี้ไม่ใช่ถ่านโค้ก มันคือคาร์บอนที่อยู่ในเหล็กนั่นเอง ของเหลวถูกเผาไหม้
เราเป่าออกซิเจน สองหมื่นห้าพัน ลูกบาศก์ฟุตต่อนาทีเข้าไปในของเหลวในเตา ออกซิเจนจะทำปฏิกิริยากับคาร์บอนและทำให้คาร์บอนหายไป
ยิ่งนานเข้าความร้อนยิ่งสูงคาร์บอนก็จะถูกเผาไปเรื่อยๆ เหล็กเหลวที่ถูกถ่ายออกจากเตาตอนนี้ก็คือเหล็กสองเกรดมาผสมกันอันหนึงมีคาร์บอนน้อยกว่าอีกส่วนหนึ่งโลหะที่แข็งแรงและยืดได้แข็งแต่เปลี่ยนรูปร่างได้ และรวมตัวเป็นของแข็ง แผ่นสีทองที่ออกมาพร้อมที่จะคลุมน้ำคลุมทะเลนั่นก็คือเหล็ก แต่เหล็กก็ยังร้อนจ้ามีอุณหภูมิมากกว่า หนึ่งพัน องศา โลหะถูกย้ายผ่านไปตามล้อแล่น และเหล็กรีด เหล็กจะถูกทำให้เย็นด้วยน้ำและลดจากแผ่นขนาด เจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์หนา เก้า นิ้วให้เป็นแผ่นบางเท่ากับริบบิ้น ทั้งกระบวนการใช้เวลา สองชั่วโมงครึ่งในการเปลี่ยนแร่ธาตุธรรมชาติที่ถูกขุดขึ้นมาให้กลายเป็นโลหะที่แข็งแรงและถูกใช้อย่างแพร่หลาย
เราภูมิใจมากถ้าไม่มีเราหลายสิ่งคงไม่ถูกสร้าง